ไปโอเค ไปสามสองหนึ่งสวัสดีครับ นี่คือรายการ EveryWeek Eargasm ครับ อยู่กับผมแพทย์บุญสินสุขครับผม
อีกมณิภาวิโรจน์พันธ์ค่ะ
มาพร้อมอากาศร้อนๆ ในวันที่วงการดนตรีครึ่งวงการอยู่ฮ่องกง
<laughs>
<laughs> อยู่ที่ Clockenflap นะฮะทำไมคุณไม่ไป
เออ เพราะว่า อยากดูแค่วงเดียว
อ่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานเดี๋ยวค่อยไป
เออ ที่งานอื่น
เออ
ค่ะ
<laughs> โอเค โอเค อยากดูแค่วงเดียวนี่ก็น่าจะอยากดูเอ่อวง Hype ใช่ไหมฮะ ที่เขาไปเล่นที่นู่น หรือ Three Man Down
ค่ะ <chuckles> พี่อย่าเล่นดิ
<laughs> อ๋อนะฮะ
แกล้งแกล้งอย่าแกล้ง
เออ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 นะครับผมอย่างไงอาร์กติกก็นะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูแถวๆนี้เอาก็ได้
ก็ได้
นะครับผม เย่แต่ว่ารายการของเราก็เหมือนเดิมครับผมเรายังมีเพลงไทยเจ๋งๆ ประจำสัปดาห์มาฝากกันทุกๆวันจันทร์นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe channel ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยถ้าหากชื่นชอบนะครับ คุณนิกเริ่มก่อนเหมือนเดิมจ้ะ
ได้ค่ะ
อืม
ก็ไปที่วงอะไรก่อนดีอะ ไปไม่ถูกเลย
ไม่รู้คุณคุณคุณแย่งผมไปหลายวงสัปดาห์นี้
โอเค อ่ะ <laughs> เอาเอาเอาวงแรกที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยเขาละกันวงชื่อ
<laughs> คือ
CURS ค่ะ เอ่อ จริงๆก่อนหน้าเนี้เขาก็มีเพลงออกมาของตัวเองอยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็ตอนหลังเพิ่งเซ็นเข้ากับ Wafer ออกมาสองเพลง เพลงนี้เป็นเพลงที่สาม
ครับผม
ชื่อว่าเพื่อเข้าใจเธอ คือก่อนหน้านี้เขาจะทำเพลงประมาณแบบ Alternative ช้าๆ Indie Pop
เออ ใช่ไหมลอยๆหน่อยนะเออ
ใช่ไหม ลอยๆ อันนี้มาสนุกเลยค่ะ เท่เลยคือแบบ
ชอบ
เออ Alternative เป็น อืม เป็นแบบกีตาร์ band garage ยุคนึงอะไรเนี้ย จะทำทรงๆนี้ แล้วก็เราชอบความที่แบบกีตาร์ riff มัน มัน powerful กลองเราๆมันเต้นตามได้สนุกอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็มีท่อนร้องซ้ำๆแบบ hi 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 มันติดหูอะ
ครับ
เออ ก็ค่ะประมาณนี้คือ คือชอบ ชอบเลยอะ
เนาะ
อืมอืมอืม
ฟังแล้วถูกจริต
ใช่ ก็ไม่รู้ว่างานต่อๆไปเขาจะออกมาทรงนี้อีกหรือเปล่า หรือว่าจะกลับไปแบบเดิม
กลับไปช้า
ก็ต้องรอติดตามนะฮะแต่ว่าน้องใน
เออ
เอ็ม วี คนหนึ่งเขาพูดถึงเห็นหน้าคุ้นๆ
คือ
ชื่อแมทธิวเมย์ เป็นเคยไปประกวดแบบ ไม่แน่ใจรายการอะไร The Face หรือเปล่าแต่ว่าน้องเขาทำเพลงด้วย
ครับ อา
เออ ชื่อ Matty Matty Matrix ไปติดตามดู
อ๋อ นั่นเป็นชื่อในวงการเขาใช่ไหมครับ Matrix
ใช่ ใช่
Yeah
ไปค่ะ
นะครับ ได้ๆๆผมเป็นวงน้องๆวัยรุ่นเหมือนกันนะครับ คือวงนี้เอาจริงมีการมีการเดินทางที่ประมาณหนึ่งเลยอะฮะ ก็คือเส้นทางเขาก็น่าสนใจนะครับ คือเป็นวงแชมป์ Hot Wave Music Awards นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด วงชื่อ Methane ครับ อีกนะฮะ Methane เขาเป็นแชมป์
อืม
Hot Wave ใช่ไหมครับ แล้วเขาก็ไปทำโปรเจกต์กับฝั่งหลายๆเจ้า ฝั่งแกรมมี่นะครับ แล้วก็ไปฝั่ง G-Lab นะครับ เคยมีเพลงออกมา แต่ปัจจุบันอยู่ค่ายชื่อ Circle Music นะครับผม แล้วก็ตอนแรกเริ่มเดิมทีนั้นน่ะตอนที่ประกวด Hot Wave เราจะจำได้ว่าเป็นวงที่นักร้องนำจะเป็นผู้หญิงนะครับ แต่ว่าก็มีการเปลี่ยนแปลงนะน้องผู้หญิงก็ออกไป แล้วก็ถูกทดแทนด้วยสมาชิกท่านใหม่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นวงชายล้วน สี่ คนแล้วนะครับ Four Piece Band นะครับ อยู่กับ Circle Music เพลงล่าสุดชื่อว่าใครอยากเป็นเพื่อนเธอ แน่นอนเพลงป๊อปสนุกสนุก
อืม
ทำไมคำทำไม เพราะไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนเธอหรอ
ไม่ ไม่ใช่ มัน มันดูแบบ
<laughs>
ironic มันแปลได้สองอย่างเออ
อ่า อ่า ใครอยากเป็นเพื่อนเธอ อยากอยากเป็นแฟน
เออ
อ่ากับใครจะอยากเป็นเพื่อนแก
เออ
อ่า อะไรประมาณนี้นะฮะ
ใช่
ก็เป็นเออกิมมิคมิวสิกวิดีโอน่ารักดีนะครับ แล้วก็เพลงสนุกสนุกหนึ่งเก้าเจ็ดห้า ชุดชุดแรก ๆ เลย คือแบบกีตาร์สับสนุกสนุกตะระดัดตะระดัดตะระดัดประมาณนี้ แล้วก็กีตาร์โซโล่ดีนะฮะ เป็นเป็นกีตาร์โซโล่เสียงแตก ซึ่งขอบคุณมากที่ยังหลงเหลืออยู่ในตลาดนะครับ
<chuckles>
ฟังแล้วรู้สึกเออเฮ้ย สนุกจังเลย แล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพลงต่อๆไปของของทาง Methane จะออกไปทางลักษณะไหนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวงนะครับที่ผมฟังแล้วแบบเอ้ยถูกจริต ถูกจริต วัยรุ่นตอนปลายอย่างผมมากๆนะฮะใครอยากเป็นเพื่อนเธอ
อืม
Methane ครับผมเชียร์ครับ
ค่ะ บอกว่ามีกีตาร์เสียงแตกๆ
อ่า
เรามาเบสเสียงแตกกันบ้าง
ฮะ
<chuckles> มกรา
อ๋อ นึกว่า Motorhead ครับผมโอเค
<chuckles>
มกราคุณคิวอ่า
มกราเอามีอัลบั้มใหม่ชื่อว่า Alter Ego เหมือน
อ๋อเป็นอัลบั้มแล้วใช่ไหมตอนนี้
เป็นอัลบั้มแล้วค่ะ
อ่าโอเค
เหมือนเขาจะชูแบบตัว character เขาเรียกว่าอะไรนะ สมาชิกวงลึกลับ มันจะมีอันนึงอะที่เป็นเหมือนแบบหน้า
อืม
เอ ไอ generate มา
เจโดอ่า
เออ โดยที่ ไม่ ไม่ใช่คนอะ หรืออาจจะเป็นใครแต่ว่าเอาคนนี้มาแทนอะไรเงี้ยจำชื่อไม่ได้ขออภัยด้วย
ไม่ใช่คน ครับผม อืม
ซึ่ง อ่า อัลบั้มชื่อ Alter Ego ค่ะ เหมือนเพลง Lakeside เพลงนี้ที่เพิ่งปล่อยเหมือนเป็นเพลงแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ โปรโมทเปิดอัลบั้มปะ
ครับ
สักอย่างเออ
น่าจะ
ใช่ใช่
เออ
เท่มาก ยังคงเท่เหมือนเดิม แต่ว่า
อืม
เอ่อ ในเพลงนี้มันก็จะดู dark ขึ้นเทียบกับเพลงก่อนๆที่โผล่เข้ามา
ครับ
รู้สึกว่ามี sound design มากขึ้นค่ะ แบบ line bass มีความแตกๆ อะไรเงี้ยสะใจมากๆแล้วก็เหมือนดีไซน์การร้องได้เท่ด้วยแบบการแบ่งวางท่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม โซโล่กีตาร์ก็คือแบบมีความ hard rock blues rock แล้วก็ เอ็ม วี เท่มากเป็นแอนิเมชัน
อืม
อืม ก็ยังใช้ตัวละครลึกลับตัวเนี้ย สมาชิกวงคนนี้ให้เป็นแบบเล่าเรื่องเป็นขาวดำลองไปดู
ครับ
เพลงชื่อ Lakeside ค่ะ จากมกรา
อา ที่จริงคุณ คุณมกราก็คือคุณคิวอะเนาะผมว่าคุณคิวก็
ค่ะ
ก็ เขาเรียกว่าอะไร แบบเปลี่ยน เปลี่ยนไปเยอะจากภาพแรกที่เราเห็นตอน Blue Tape อะเนาะเสียงจะแบบกวนๆ
อืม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 
ยานๆ น้ำ อะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้คือแบบมีความคลาสสิกร็อกมากขึ้น มีความเท่
อืม
garage มีความแบบ
อืม
เท่ๆอะ เออ เก๋าเก๋าเก๋าขึ้นเยอะ
อืม
เชียร์ครับวงนี้
ค่ะ
มกราชอบเหมือนกันนะครับ ผมขึ้นเหนือบ้างครับผม เป็นวง เอ่อ เป็นเพลง เดี๋ยวนะ ผมใช้คำว่าอะไรดี ลานา Korean Pop Jazz นะฮะ ก็ <laughs> งานจาก อี ที ซี งานใหม่ อี ที ซี นะครับ ผมชอบมากคือ อี ที ซี เป็นวงที่ โอเค มาตรฐานเขาสูงอยู่แล้ว อยู่ในวงการมาจะ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ มาตรฐานเรื่องดนตรีทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเก่งทั้งวง แล้วพอคนที่เก่งระดับนั้นมาทำเพลงป๊อปที่ฟังเพราะๆเนี่ย รายละเอียดดนตรีมัน มันจะเยอะมาก เพราะเขาจะปล่อยของแบบสอดแทรกอยู่ในเพลงตลอดเวลานะครับ อ่า เพลงล่าสุดชื่อฮักเมา เมาฮักนะครับ เป็นเพลง อ่า จะร้องแบบล้านนาอ่อนๆ คือไม่ได้ hardcore ไม่ได้ขนาดเสียงในฟิล์มต้องแปล อ่า ขนาดนั้นนะฮะ แต่ว่าเป็นภาษากลางนี่แหละครับ
<chuckles>
ฟังง่ายๆ แต่ว่ามี มีซึง มีเสียงซึงอยู่ในนั้นด้วย แล้วก็ อ่า เนื้อเพลงก็คือแต่งโดยคุณแอมอัจฉริยานะครับ ที่งานเยอะมาก ไม่รู้เก็บเงินไว้ไหนนะครับ แล้วก็มี มี sound ความล้านนา มีความเหนือเป็นวงเหนือทั้งวง วงเชียงใหม่ทั้งวงนะครับ อยู่ในนั้นด้วย ส่วนลายกีตาร์พวกเสียงกีตาร์ของคุณโอเล่จะเพราะมากนะครับ ลูก fill in จะเป็นแจ๊สล้วนๆเลยหวานเจี๊ยบ แล้วก็เปียโนโซโล่ของคุณโซ่นี่ก็คือแบบเล่นแค่ไม่กี่บาร์แต่ว่ามันเพราะมากนะฮะ เป็นอีกวงหนึ่งที่ที่มาตรฐานก็สูง คือชอบไม่ชอบอันนี้แล้วแต่รสนิยมนะครับ แต่เพลงนี้ผมชอบมากนะครับฮักเมาเมาฮักครับล่าสุดจาก อี ที ซี เย่
ยังอยู่กันที่วงจากเมืองเหนือ
เมืองเหนือเย่
เชียงใหม่มาเลยจ้า Solitude is Bliss ปล่อยเพลงใหม่อีกแล้ว
เฮ้ย โอ้โห
ซึ่ง Solitude is Bliss ตอนนี้นะคะเออลิ้นเป็นอะไรอีกแล้ว
<laughs> Solitude is bliss
<laughs> Solitude is Bliss ตอนนี้ก็คืออยู่ค่าย
yeah
Pollen Sound ของเขาเองอะไรเงี้ยเออซึ่งรู้สึกว่าแบบงานชุดใหม่อ่ะเราเดาทางเขาไม่ถูกแล้ว
อืม เออสองเพลงที่ปล่อยมานี่
ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันเลย ใช่ คนละแนวเลย
เพลงแรกนี่ Secret มาแบบดิ่งๆ แบบ Pink Floyd งี้
ใช่
เพลงนี้มาตอนต้นนึกว่าจะ
อ่า
Radiohead ฟังไปแป๊บนึงเอาเป็น Rock and Roll เฉยเลย
เออ นี่มัน Black Keys นี่หว่าหรือ
แล้ว เออ คือแบบมีการดีไซน์การร้องที่ไม่คุ้น เราไม่เคยได้ยินแบบ Fender ร้องแบบเนี้ย
ประมาณนี้เนอะเออเออเออ
เออเสียงแบบจะแบบทิ้งๆ ดิบๆ หน่อยจะมีความเป็นแบบ
ครับ
เอ่อ fifties rock and roll อะไรตรงนั้นนะ
อืม
Rockabilly ป่ะ
ครับ
เออ แล้วก็อืมมีใส่เอฟเฟกต์อื้อๆเข้าไป เขาเรียกว่าอะไร
อืม
เหมือนใส่ฟิลเตอร์อะ
อ่า
เออ นี่คือเป็นการรีวิวแบบคนไม่มีความรู้เรื่องดนตรีเลย มันก็เลยจะแบบ
เฮ้ย เนี่ยมันต้องอย่างนี้แหละอ่า
<laughs> ใช้คำแบบบ้านๆนิดนึง
ครับ
เออ แล้วก็แบบ sound คีย์บอร์ดอะค่ะ มันจะมีความแบบเด้งออกมาเลย
อืม อืม
แล้วไลน์เบสมันก็สนุกคลอไปด้วยกันอะไรเงี้ย เอ็มวี
สุดยอด
เนี่ย
<laughs> เออ ต้องพูดถึง เอ็ม วี นิดนึง
คือมันก็ม่วนไง คือเพลงเขามันมีความแบบฟังแล้วนึกถึงอะไรนะ แบบ Lonely Boy ใช่ไหมที่พี่บอกว่าแบบ
อ่า Black Keys นั่นนะอ่า
Black Keys อืม
เต้นสับโยกอ่ะเออ
ใช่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 
ครับผม
แล้วก็นั่นแหละ
น่ารัก
คือเหมือนความแรงของการเต้นมันจะเริ่มค่อยๆไล่ระดับไปตามความปั่นป่วนในเพลงใช่ปะ
<laughs> อืม
แล้วเหมือนตอนท้ายก็คือกล้องก็สั่นอะไรก็สั่นอะไรเงี้ย
ครับ
คือเหมือนเพลงนี้เขาอ่ามีความเขาเรียกว่าอะไรนะ การพูดถึงการวิ่งหนีเสียงในหัว
อืม
เออ ก็คือเหมือนเหมือนเพลงเขาจะใส่ message ตลอดเลยเพลงที่แล้วก็มีอะไรเงี้ย เพลงนี้ก็คือพูดถึงเรื่องนั้น
ครับ
ซึ่งเขาก็จะบอกว่า เออเนี่ย มันน่ารำคาญใช่ แต่บางทีเรายิ่งต่อต้านอะเราจะยิ่งแบบ อ่ารู้สึกว่า
หนีมันไม่พ้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
หนีไม่พ้นแล้วก็แบบอาจจะแบบกังเริ่มทรมานเริ่มอะไรมากขึ้นอะรำคาญแบบหนักกว่าเดิมอะดังนั้นนะเขาบอกว่าเออลองนิ่งๆแล้วก็คุยกับเสียงในหัวนะดูบางทีเราอาจจะแบบเคลียร์กับบางเรื่องมากขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
ซึ่งอืมมันก็จะมีความแบบท่อนหนึ่งที่เขาจะเริ่มร้องไม่เป็นภาษาแล้วอะอันนั้นอะมันให้ความรู้สึกเหมือนแบบไทยฟัง
<chuckles>
psychedelia แบบมันมีอัลบั้มมันหนึ่งพี่นึกออกใช่ไหมหมอลำฟังอะประมาณนั้นค่ะแบบพวก
ครับ
sound ยุคแบบปลาย sixties seventies มาเลยเท่มาก
อืม
จ้ะ Solitude is Bliss ค่ะ เพลงชื่อ Background Noise ค่ะ
เป็นน่าจะเป็นเพลงปิดโชว์ที่ดีเหมือนกันนะ
น่าจะม่วนอะเออ
น่าจะเออแก้วเบียร์เก้าอี้ลอยอ่ะผมว่าตอนท้ายๆ
<laughs> อ่า
น่าจะม่วนน่าจะม่วนครับผมชอบเหมือนกัน
ค่ะ ครับ
นะฮะอ่าผมไปที่ วงที่ผมสุดท้ายก็ยังไม่เคยดูสดอยู่ดี
อืม
กิกี้นั่นเอง
เอา
นะครับผม กิกี้กับซิงเกิลแรกในอัลบั้มใหม่นะครับ ซึ่งซึ่งอัลบั้มก็ยังไม่ออกนะครับ แต่นี่จะเหมือนเป็นเหมือนแบบเพลงที่น่าจะ set tone ของอัลบั้มนี้ไว้นะครับ เพลงชื่อว่า Get Up นะครับ City Pop ไทยๆ ผมไม่แน่ใจว่าเขาอยากใช้คำนี้หรือเปล่านะ แต่ว่ามันมันมีความมันมีความ City Pop ไทยๆอยู่นะครับ sound inter มากนะครับจากฝั่งปารินามนะครับ เป็นเป็นเพลงที่ใครชอบกีตาร์เนี่ยน่าน่าจะ love เพลงนี้กีตาร์คอร์ดสับ funky funky สวยๆ ถ้าใครชอบพวกตระกูล Vulfpeck ตระกูล Cory Wong ทั้งหลายแหล่ซึ่งกำลังจะมาเมืองไทย นะครับผมชอบแน่นอน แล้วก็พอเป็นท่อนกีตาร์โซโล่นี่คือแบบโอ้ แบบ neck pick up โซโล่หวานๆเพราะๆซึ่งเอาจริงด้วยความที่ผมไม่เคยดูสดเนี่ยผมก็เลยไม่รู้ว่าคุณนนท์คุณบอสแบ่งแบ่งลายใครโซโล่หรือว่าใครใครคอร์ดนะครับคือขออภัยด้วยนะครับแต่เอาเป็นว่าดีดีหมดทั้งลายโซโล่ทั้งลายคอร์ดนะครับแล้วก็คุณนนท์ผมก็เพิ่งเห็นว่ารับสอนกีตาร์อยู่ <laughs> ตอนนี้เห็นเห็นเออเห็นเห็นคนแชร์อยู่เมื่อวานเยอะๆเลยก็เดี๋ยวว่าจะไปเรียนอยู่เหมือนกันนะฮะราคา
ใช่ใช่อ่ะขายของให้ อืม
reasonable นะครับอ่าดีมากดีมากนะครับถ้าหากใครชอบเอ่อ
อืม
นี่แหละดนตรีดีๆเท่ๆเก๋ๆกีตาร์เท่ๆเสียงคุณเฮเลนมีเสน่ห์มากๆน่าจะชอบเพลงนี้มากๆเป็นการเลือกทุกอย่างที่ถูกต้องหมดเลย sound synthesizer เสียง percussion ที่คุณปกป้องมาป้อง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 ให้นะครับปกป้องจิตดีนะครับแล้วก็ ขอพูดกีตาร์อีกรอบเฮ้ยเลือกโน้ตได้ดีมากเวลาโซโล่โซโล่หวานเจี๊ยบเลยนะครับกำลังจะไปเล่นที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับแล้วก็เมืองไทยเหมือนจะไปเล่นที่งาน กีฬาทางน้ำอะไรสักอย่างเห็นเออเห็น
อ่าใช่ใช่เพิ่งประกาศไปค่ะอืม
เออเห็นล่าสุดเพิ่งประกาศไปนะครับก็ ต้องดูแล้วล่ะ บอกตัวเองนะ <laughs> บอกตัวเองทำไมยังไม่ได้ดูวะนะครับฝากด้วยวงนี้ผมชอบมากจริงๆ
<laughs> เออ นะ
KIKI นะครับกี้ก็ชอบนะครับ Get Up
ค่ะ
เชียร์
ไปต่อค่ะเพลงสนุกสนุก
อืม
แต่ว่าอันนี้เราเคยแนะนำไปก่อนเมื่อประมาณสองวีคที่แล้วมั้ง
อืม
ดารารัศมีค่ะ เพลงชื่อเริงราตรี
อ๋อใช่ใช่
แต่ว่าความพิเศษคืออันนี้ได้ Photo Sticker Machine
โอ้
คุณนงมารีมิกซ์ให้เป็นแบบ
ครับผม
Acid Remix ซึ่งต้องบอกว่า
เปลี่ยนไปเลยไหม
ไม่ค่อย เพราะว่าเหมือนเขาเอา
อ่า
element ในเพลงแรก ในในเพลง original อะอย่างเช่นแบบกีตาร์
ยังอยู่
sound ที่มันเด่นๆออกมาอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เอาแทมบูรินมา
อ่า
คือเหมือน มันทริปกันคนละแบบพี่
อืม
<laughs> คือคือเพลงนี้มันภาษาอังกฤษ
ทริปคนละแบบ อ่าอ่าอ่า
<laughs> ภาษาอังกฤษมันชื่อ Acid Trip ใช่ไหม
ครับผม
แล้วแบบเหมือนอันเนี้ยก็ให้ความรู้สึกเป็นแบบ eighties มากขึ้นจากอนุ seventies ใช่ป่ะ เปลี่ยนยุคเลย เพราะว่าด้วย sound synth หรือว่า beat หรืออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นดนตรีที่แบบค่อนข้าง
อ่า
เริ่มเริ่มมาในยุคนั้นเออ
ครับ
แล้วแบบพออันนั้นเป็นฟุตน้ำพุใช่ป่ะ อันนี้ก็เอาฟุตของแบบโฆษณายุค แปดสิบ มา
อืมยังไงก็ยังคงสิ่งนั้นอยู่อ่าอ่าอ่า
ใช่ใช่คอนเซ็ปต์เขาแน่นอยู่ค่ะ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเราชอบมากโดยความที่แบบ sound synth มันฉ่ำๆอะนะแล้วก็แบบใช้
อืม
element เก่า เข้ามาด้วยกันได้แบบเออลงตัว
อืมอืมอืม
แล้วก็มันจะมีบางท่อนที่เหมือนแบบ ตัดไปเป็น trance เลยคือแบบมันทริปจริง
เออยังไม่ได้ฟังเลยว่ะเออเออเออ
สมชื่อ เออเออเออมันดีมาก แล้วก็ตอนหลังก็จะมีเป็นแบบ drop มาเป็น beat หน่วงๆแบบ trip hop กันไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
เกือบตาย
<laughs> คือคุณโหน่งไว้ใจได้อยู่แล้ว
เท่เท่เท่
คุณโหน่งเขารสรสนิยมการเลือก
ไว้ใจได้ค่ะ
beat เลือกเลือก sound อะไรอย่างงี้คือสุดยอดอยู่แล้ว
ใช่ ค่ะ
ครับ
เริงราตรี The Photo Sticker Machine Acid Remix จากดารารัศมีจ้า
yeah โอ้ yeah นะครับเฮ้ยนี่เป็นครั้งแรกเลยป่ะที่เราเอาเพลงเดิมแต่ว่าคนละเวอร์ชันมาแนะนำกันต่างสัปดาห์ น่าจะเป็นครั้งแรกนะเออเออแต่เจ๋งเดี๋ยวเดี๋ยวไปตั้งใจฟัง
น่าจะน่าจะอืม ครับ
นะครับเพลงสุดท้ายของผมแล้วก็ก็น่าจะเดากันออกกันนะว่าว่าต้องมีวงนี้ในสัปดาห์นี้ ใจจริงคืออยากเก็บไว้ เพราะว่ากะจะรีวิวตอนเขาออกอัลบั้มเต็ม แต่ไม่ได้ละมันมันดีเกินไป
ค่ะ
Daynim ครับ
<laughs>
<laughs> Way We Are นะครับ featuring คุณพชระคุ้มชัยสกุลนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จักคุณคุณโยนะครับเป็นมือกีตาร์แจ๊สที่เก่งมาก เก่งแบบเก่งมาก หวานเจี๊ยบ ถ้าใครชอบมือกีตาร์แจ๊สประมาณแบบจูเลียนลาชอะไรเงี้ยจะน่าน่าจะชอบ sound ของคุณโยมากนะครับ แล้วก็เป็นเพลงที่ต่างจากไอ้สามสามเพลงสี่เพลงแรกที่เขาปล่อยมากับยีซานะครับคือน่าจะเป็นแบบป่วนบ้าบอเอ้ยอะไรเงี้ยก็อันนี้คือ
อืม
อาร์ แอนด์ บี เลย อาร์ แอนด์ บี เพราะๆเลยถ้าหากถ้าเป็นยุคผมนะ ก็จะแบบ Boyz ทู Men <laughs> Brandy
โอ้
คือยุคยุคผมไงนะฮะ
อ่ะ
เก้าสิบ กลางๆ ไปจนถึง สองพัน ต้นๆ ประมาณนั้นเลยนะครับ มันจะมีเสียงรูดเบส synth แบบแบบ synthesizer รูดเบสแบบแบบอืมอย่างเงี้ยอืมอยู่อยู่ทั้งเพลง ซึ่งมันทำให้เออเราหวนนึกถึง sound ยุคนั้นนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่น่าจะปลดปล่อยพลังการร้องของคุณเพลงได้ได้ดีมากๆนะครับ
อืม
ถ้าหากตอนเล่นสดเพลงนี้ก็น่าจะเป็นเพลงที่สมาชิกท่านอื่นแบบไปไปพักพักผ่อน <laughs> หลังเวทีแล้วแบบสปอตไลท์ยิงไปที่เพลงเอาเพลงลุยลูกเปี้ยงประมาณนี้นะครับ
อ่ะเออภาพชัดนะ
ใช่ แล้วก็กีตาร์โอ้ยทุกเพลงที่ผมพูดในวันนี้คือแบบผมชอบกีตาร์หมดเลยนะครับคุณคุณโยก็ลายแจ๊สเขาเขาเขาคือเพราะมากนะครับเชียร์ว่ะ
<laughs>
<laughs> เพลงนี้เชียร์เลยแล้วก็แล้วก็ดันไม่นึกด้วยว่าว่าจะเป็น sound แบบนี้ ถ้าวัดจากสามเพลงที่ผ่านมาของ Denim ก็นึกว่าจะมาแบบป่วนๆบ้าๆบอๆอีกอะไรประมาณนี้แต่ว่าพอมาเจออย่างนี้แบบอุ้ยโอ้โหดีว่ะ
มาแบบสวยๆ
ใช่นะครับตอนแรกว่าจะเก็บไว้อย่างที่บอกไปไว้รีวิวเต็มๆแต่เอามามามาต้องเชียร์กันหน่อยแล้วเว้ย
อืม คงไม่ปล่อยแล้วแหละเหมือนเพราะว่าอัลบั้มออกมาเต็มแล้ว
นะครับ ไม่ปล่อยแล้ว เอาเหรอ
ใช่
อ่ะเอาถ้าเราจะรีวิวเราก็เอาไอ้คลิปเก่าๆมาตัดรวมๆกันแล้วกันเนอะ
ใช่ <laughs> แล้วเราอันไหนยังไม่มีค่อยเพิ่ม
ได้ตามนั้นครับผมเดนิม ใช่ใช่ Daynim นะครับ Way We Are featuring คุณโยนะครับพชระคุ้มชัยสกุลอ่าถ้าสมมติผมอ่านชื่อคุณโยผิดขออภัยด้วยเพราะว่าเขาสะกดภาษาไทยคือพชรแต่ภาษาอังกฤษคือ พี โอ ดี ชระก็เออน่าจะพชระนะครับผมคุณโยนะครับฝากด้วยเพลงนี้ถ้าใครชอบ อาร์ แอนด์ บี ใครชอบกีตาร์แจ๊สเพราะๆอินแน่นอนครับผมหมดละของผมคุณเอกปิดได้
เฮ้ ปิดท้ายด้วยตำนานวงร็อกอิเล็กทรอนิกส์สุดเท่จาก
ฮะ
Small Room
บ้า
Barbies
เย่
พี่ตา
เย่
คือเพลงชื่อว่าในความทรงจำ
ครับผม
เราไม่คุ้นกับ Barbies ที่ออกมาในโทนนี้เลยอ่ะ
เออเพราะเอาจริงคุณอีกก็ไม่น่าทันบาร์บี้เก้าสิบ
อืม
อ่ะคือคือคือทันแหละคงย้อนไปฟังแต่ว่า มันคนละ sound กันแล้วนะตอนนี้
คนละเรื่องเลยแล้วแบบ
เออ
โอ้ เพลง เพลงก่อนหน้านี้กับเพลงนี้ก็ไม่
ก็ไม่เหมือนกันเท่าไรอา
ไม่เหมือนกัน ใช่
ครับผม
อันนี้จะมีความ sound กีตาร์แบบฟุ้งๆมีแบบ
อืม
synth ambient ฟุ้งๆ ข้างหลังคลอ คือทำให้บรรยากาศมันดูแบบ dreamy เล่นกับคำว่าในความทรงจำใช่ไหม
ครับ อา
แล้วโอเคมันก็เป็นเพลงที่แบบเหมือนคนยังติดอยู่กับ อ่ะ ไม่ได้อยู่กับคนรักแล้ว หรือว่า
อืม
คนรักตายหรืออะไรก็ตาม แล้วแต่ไปตีความใน
ครับ
เอ็ม วีเลยจ้ะ
อาเขาจากไปแล้ว อา
อ่ะ แต่ว่าอะไรเรื่องดีๆมันก็ยังอยู่ในความทรงจำ
ครับ
เพราะแม่แบบเมโลดี้คือสวยมาก ไม่ไหวแล้ว แล้วกีตาร์โซโล่ตอนท้ายก็แบบ
<laughs> ครับ
นี่มันแบบ ก็ขยี้ไปไหนเนี่ยพี่ เออ
อืม
แล้วก็เสียงร้องพี่ต้าเขาจะแบบร้องแบบเหมือนกระซิบอะเบาๆนิดนึงอะไรเงี้ยอืม
ครับ อืม ๆ ๆ
ดี
แปลกเหมือนกันนะหลาย ๆ รุ่นน้องผมหลาย ๆ คนคือแบบไม่เคยรู้จักพี่ต้ามาก่อน เพิ่งมารู้จักแบบเนี่ยจากหนังเรื่อง
อืม
Fake ที่เพิ่งเข้า Netflix แล้วก็แบบ
<laughs>
เอ่อ ตอนนี้เหมือนเขาทำ เขาทำเป็น เอ่อ คอนเทนต์ใน YouTube อะไรเงี้ย คุณต้าพุทธเรอ่า
คุณตาเร
พุทธเร อะไรอย่างงี้ ก็มีหลายรุ่นเหมือนกันที่เพิ่งรู้จักคุณต้าตอน ตอนไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ เออ ก็มีเหมือนกันก็ timeless
Timeless
timeless timeless
ความเท่ที่ยัง
เท่เหมือนเดิม
สุดๆ
<laughs> ครับผม Barbies นะฮะ
ค่ะ เอ็ม วี นี่ก็ทีมเจตนาทำมะ
อ่าคุณจัก
เออ ฮะ
อ่า อุ้ย งานเยอะ ตอนนี้คุณจักงานเยอะนะครับผม
ใช่
รุ่งเรือง สมัยก่อน เฮ้ย ผมเคยจ้างสมัยเขา ห้าหมื่น กว่าบาทเอง ตอนนี้
<laughs>
ห้าแสน แล้วมั้ง คุณจัก
อ่า
<laughs> ยินดีด้วย ยินดีด้วยนะครับผม
ค่ะส่วนนักแสดงก็น้องสกลกับเอิงเอย
อ่า
เล่นดีมากสองคน
ครับผม
จัดไป
เยี่ยมเลย
ในความทรงจำบาร์บี้จากสมารูมจ้า
โอ้ย เก้าเพลงครบถ้วนในสัปดาห์นี้นะครับ ยังไงขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับ เรากลับมาทุกวันจันทร์กับการแนะนำเพลงใหม่ๆนะครับ ถ้าสัปดาห์ไหนคุณอีกไม่ว่าง ผมไม่ว่างก็เดี๋ยว เดี๋ยวหาใครมาแทน หรือไม่ก็เดี๋ยวซูมเอานะครับแต่เราพยายามฟิกซ์ไว้ว่าเป็นวันจันทร์เนอะอีกเนอะนะครับ
นะ ค่ะใช่
ประมาณนี้ก็มันเป็น long weekend นะฮะ วันนี้ก็พักผ่อนให้เต็มที่ พรุ่งนี้ไปทำงานกันสู้ๆนะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับกับ Every Week Eargasm ผมแพทย์บุญสินสุขครับผม
อีกมณิภาวิโรจน์พันธ์ค่ะ
วันนี้ไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
See ya.